สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นบนนะคะ เทียบชนนะคะ15 สูตรเก่านะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะเด่นบนนะคะงวดที่แล้วสมาชิกขอมานะคะอยากจะได้นะคะเด่นบนนะคะแบบ5ตัวนะคะ20 สูตรนะคะแต่สามารถแคปจากอภิโชคได้นะคะแค่17 สูตรนะคะก็คือเราสามารถเนี่ยแคปแบบนี้นะคะได้เต็มที่นะคะแค่17 สูตรนะคะแอดก็เลยลงให้แค่17 สูตรนะคะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดนำเสนอสูตรให้เพื่อนๆนะทั้งหมด5สูตรนะ5สูตรนี้เนี่ยถ้าเรามาดูนะว่า5สูตรเนี่ยเดินไหมสูตรที่1เนี่ยมา3ตัวเลยนะคะ481นะคะ สูตรที่2เนี่ยเข้ามาที่1นะคะสูตรที่3เนี่ยเข้ามาที่4นะคะ สูตรที่4เข้ามาที่4กับ1นะคะแล้วก็สูตรที่5นะคะเข้ามาที่4นะคะในงวดนี้เนี่ยให้เพื่อนๆนะคะ แคปสูตรนี้ไว้นะคะเพราะว่าในงวดนี้เนี่ยแอดไม่ได้นะคะ ทำสูตรนี้ให้ดูนะคะแอดจะทำให้ดูนะคะเป็น8สูตรนะคะ8สูตรที่ยังไม่ได้ ทำสูตรให้ดูงวดที่แล้วนะคะสถิติเนี่ยเดิน170งวดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย งวดที่แล้วเนี่ย17สูตรเนี่ยเรา ชนกันนะคะชนกันเนี่ยเด่นที่479นะคะ4เนี่ยเด่นกว่าเพื่อนนะคะ4มี12สูตรนะคะส่วนตัวรองคือ7กับ9นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ผลรางวัลออกมาที่481นะคะก็เข้ามานะคะที่หลักร้อยนะคะเสร็จแล้วสูตรนะคะจะมีหลุดอยู่2สูตรก็คือสูตร1 2 3 4 5 6 7 8นะคะสูตรที่8นะคะที่หลุดไปนะคะ9 10 11 12 13 14 15 16นะแล้วก็สูตรที่16นะคะหลุดไปนะคะ17สูตรเนี่ยหลุด2สูตรนะคะเท่ากับว่าจะมีสูตรเก่านะคะที่ยังเดินอยู่นะคะ15สูตรนะคะในงวดนี้เนี่ยแอดก็จะ ทำให้ดูนะคะ ที่8สูตรนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะไม่ได้ทำ5สูตรเก่าให้ดูนะคะไม่ได้ทำ5สูตรเก่านี้ให้ดูนะคะ แต่ว่าสูตรเก่าเนี่ยยังอยู่ในตัวเลขก็ยังอยู่ในที่ เราเทียบชนอยู่นะคะเสร็จแล้วเนี่ยสูตรใหม่นะคะให้เพื่อนๆนะแคปนะคะ สูตรของงวดที่แล้วเนี่ยแหละแต่ว่ายังไม่ได้นะคะทำสูตรให้ดูแค่นั้นเองนะคะยังไม่ได้โชว์ว่าสูตรเนี่ยใช้สูตรไหนนะคะ อันนี้คือ8สูตรใหม่นะคะที่แอดจะทำให้ดูนะคะเสร็จแล้วเรามาเริ่มนะคะ สูตรที่1นะคะเราใช้นะคะ หลักพันนะคะ2ครั้งนะคะร้อยบน3ครั้งหน่วยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกครั้งที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก1นะคะเท่ากับ2นะคะ2บวก1เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก4นะคะเท่ากับ0เด่นที่2 3 5 6 0สูตรที่2นะคะ ใช้นะคะหลักพัน2ครั้งร้อยบน หน่วยบน2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 6ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 6บวก4เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1นะคะ1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9ได้เด่นที่1 3 5 6 9สูตรที่3นะคะ หลักแสน2ครั้งร้อยบน10บน2ครั้งหน่วยบน10ล่าง ร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 6บวก4เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก9 7บวก2เท่ากับ9 9บวก8 9บวก8เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2นะคะ2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8เด่นที่2 4 5 6 8สูตรที่4นะคะ ใช้หลักหมื่น2ครั้งหน่วยบนหน่วยล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกครั้งที่2 0บวก1เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก2นะคะเท่ากับ1นะคะ1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก4นะเท่ากับ8นะ เด่นที่1 2 3 4 8สูตรต่อไปนะคะ ใช้หลักพันร้อยบน2ครั้งหน่วยบน10ล่าง10หน้าครั้งที่1 ร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1 3บวก8เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก5เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1นะคะ1บวก1เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9เด่นที่1 2 5 6 9สุดต่อไปนะคะร้อยบน10บนหน่วยบน10ล่างหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกครั้งที่1 4บวก8เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก1นะคะ เท่ากับ0น่าจะบวกผิดนะคะบวกใหม่นะคะ4บวก8เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1นะคะ1บวก3เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9เด่นที่1 4 5 8 9สุดต่อไปนะคะ10ล่าง3ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่ ขอโทษค่ะร้อยท้ายครั้งที่1 5ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าครั้งที่2ถ้าแอดคันตำแหน่งผิดเนี่ยให้เพื่อนๆดูตามที่แอดขีดนะคะ7บวก5เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1นะคะ1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7เด่นที่1 2 3 4 7จุดต่อไปนะคะเราใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหน่วยบนหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้ง8บวก0เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3นะคะ3บวก1เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2เด่นที่3 4 7 1 2นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ย5สูตรเก่านะคะที่ไม่ได้ทำให้เนี่ย5สูตรเก่านะคะที่ยังเดินอยู่เนี่ยจะได้ที่ตัวนี้นะคะ จะได้ที่ 4 5 8 9 1 2 5 6 7 8 9 0 1 2 6 9 0 1 3 6 7 8 1 3 4อันนี้คือ5สูตรแรกนะคะ ให้เพื่อนลองไปทำดูนะคะว่าได้ตามนี้ไหมส่วนที่เริ่มใหม่นะคะเริ่มสูตรใหม่ที่ให้ในงวดนี้นะคะก็คือตั้งแต่นี้นะคะ23560ได้มานะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะส่วน2สูตรนี้เนี่ยยังไม่ได้ให้สูตรนะคะก็เดี๋ยวรอดูงวดหน้านะคะว่าถ้ายังเดินอยู่นะคะเดี๋ยวอาจจะลงสูตรให้ดูแล้วกันนะคะ ก็เท่ากับว่านะคะจะเป็นนะคะ15สูตรเก่าของงวดที่แล้วเนี่ยสถิติของเขาเนี่ยเดินมานะคะ170งวดขึ้นนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ เวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ เริ่มจาก0นะคะ0มี1 2 3 4 5นะคะ0มี5สูตร1มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะคะ1มี11สูตร2มี1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8 8 8 8 8มีอีกไหม8นับมาได้9นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9สูตรฮะ3มี1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ3มี8สูตร4มี1 2 3 4 5 6 7 8ฮะ4ก็มี8สูตรฮะ5มี1 2 3 4 5 6 7 5มี7สูตรฮะ6มี1 2 3 4 5 6 7 6ก็มี7สูตรฮะ7มี1 2 3 4 5 6 7มี6สูตรฮะ8มี1 2 3 4 5 6 7ฮะ8ก็มี7สูตรฮะ9มี1 2 3 4 5 6 7ฮะ9ก็มี7สูตรฮะ ตัวที่ชนกันเยอะกว่าเพื่อนฮะเรามาดูนะฮะ ชนกันเยอะกว่าเพื่อนฮะก็จะเป็น1ฮะ แล้วก็ตัวรองนะคะก็คือ2นะคะ ส่วนที่ชนนะคะ8สูตรจะมีที่3กับ4แบบนี้นะคะ รองลงมาอีกทีหนึ่งนะคะในงวดนี้เนี่ยก็สุ่มเสี่ยงอยู่นะคะอาจจะมีโอกาสนะคะมาที่ตัวเด่นนะคะแล้วก็ตัวรองแบบนี้นะคะอาจจะมาใน4ตัวนี้นะคะหรือว่า อาจจะมาไอ้ที่ติด7สูตรนี้นะคะก็เป็นไปได้หมดนะคะเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าชนสักประมาณ3ตัวเนี่ยแอดมองว่าพอดีนะคะงวดที่แล้วชนกี่ตัว งวดที่แล้วของเราชน3ตัวเนาะ ชน3ตัวชนที่479ในงวดนี้ก็เอาแบบว่า วัดดวงไปเลยเนาะ1กับ2นะคะ ส่วนตัวรองนะเดี๋ยวเขียนไว้ให้ด้วยนะคะตัวรองนะคะ3กับ4เรียงกันเลยนะคะ1 2 3 4นะคะ เพื่อนๆนะคะชอบตัวเด่นหรือว่าตัวรองนะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณา ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะแอดก็จะให้เด่นนะคะที่1นะคะ กับ2เอาไว้ก่อนนะคะสำหรับเด่นบนนะคะ110หน่วยนะคะเทียบชน15สูตรเก่านะคะในงวดประจำวันที่16เมษายน2567นะคะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆที่คนที่สมาชิกที่ขอมานะคะ เขาให้แอดนะคะทำเป็น โปรแกรมประมวลผลนะคะเอาแบบผิด4สูตรนะคะงวดที่แล้วเนี่ยก็ งวดที่แล้วเนี่ยแอดใส่นะคะเป็นแต้มรวมไปด้วยนะคะฉะนั้นมันก็เลยนะคะกลายเป็นผิด3สูตรจริงๆแล้วถ้าเราไม่ใส่แต้มรวมเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ผิด2สูตรแบบนี้นะคะแต่ว่าแต้มรวมแอดใส่ไปนะคะที่ เลขแต้มคู่นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่ามาอยู่ที่ผิด3สูตรนะคะตัวเลขนี้นะคะ ที่เข้านะคะงวดที่แล้วนะอันนี้เป็นชุดโต๊ดนะคะ ชุดนี้นะคะแต่ เพื่อนๆซื้อไม่ไหวหรอก บางคนที่เขาขอเนี่ยผิด4สูตรเนี่ยเพราะว่าเขา จะไปหาวิธีตัดของเขาเองนะคะเขาก็เลยขอมานะคะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าจะ ใช้ตัวไหนตัดเพื่อนๆก็ไม่ต้องยึดไอ้ที่โปรแกรมคำนวณก็ได้นะคะเพราะว่ามันเยอะนะอย่างที่แอดบอกมันเยอะเสร็จแล้วเนี่ยแคปไว้ก่อนแล้วกันนะคะถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะ35ชุดนะคะ แต่ถ้าผิด1สูตรนะเดี๋ยว อันนี้ไม่มีสูตรใดผิดกับผิด1สูตรนะคะรวมกันทั้งหมดนะคะ97ชุดนะคะ2ชุดนี้เนี่ย97ชุดนะคะใคร ที่ตัดเป็นนะคะก็ลองไปตัดดูนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ผิด2สูตรกับผิด3สูตรนะคะ ผิด2สูตรกับผิด3สูตรเนี่ยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่มีสูตรใดผิดเลยผิด1สูตรผิด2สูตรผิด3สูตรเนี่ยจะได้ทั้งหมดนะคะ184ชุดนะคะ ก็ถ้าพูดถึงนะก็3ตัวบน ถ้าเป็นโต๊ดเนี่ย 1,000 ชุดนะคะอันนี้184ชุดนะเพื่อนๆนะเขาอาจจะเอาไปตัดนะคะกับเลขเด่นเขาอาจจะมีเลขเด่นแค่ตัวเดียวนะคะเขาก็อาจจะเลือกตัดได้นะคะถ้าเพื่อนๆนะตัดเป็นนะคะก็ลองเอาไปตัดดูนะคะแต่ว่า คนไหนที่ตัดไม่เป็นนะคะไม่ต้องซื้อนะคะมันเยอะเกินไปนะคะอัตราการเสี่ยงมันก็มีด้วยนะคะ ต้องใช้ต้นทุนในการซื้อค่อนข้างที่จะเยอะนะคะฉะนั้นอันนี้เนี่ยให้คนที่เขาขอมานะคะแคปไว้นะคะให้เขาเอาไปตัดดูนะคะเผื่อว่าเขาจะ มีความสามารถนะคะในการที่จะตัดให้เหลือน้อยชุดที่สุดนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุก กำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ